ราศีพิจิกธาตุน้ำค่ะ สุขสันต์วันแรงงานแห่งชาติค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่มีงานแล้ว มีงานแล้วอ่ะก็บุกบันตะลุยไปข้างหน้านะคะ คิดดีนะคะ คิดดีเข้าไว้ค่ะ นี่อย่าใจร้อนค่ะ อ่ะ อะไรล่ะเนี่ยใช่ไหมเออ อสุรินทราโหพยามารผู้เรืองเดชนะที่ผูกพันมั่นคง กับชาวราศีพิจิกนะคนที่มีงานแล้วนะ อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรลงมือทำนะคะอย่ามัวจดจกจ้องจ้องเพื่อนบ้านนะคะ เสียเวลาเปล่าๆนะคะ ลงมือทำเลยค่ะอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรลงมือทำนะคะอย่ามัวคิดฝันฟุ้งไปไกลนะคะ นำความคิดนะคิดมากคิดเยอะเนี่ยมาขยันนะคะขยันหางานขยัน หารักนะก็ได้ทำงานที่รักสำเร็จแล้วนะ มีความคิด ปรารถนา นะก็ นำมา เกิดการแข่งขันที่ตนเองอันนี้ไป สองเพื่อนบ้านไม่เกิดอะไรขึ้นค่ะนะอยากได้อยากมีอะไรนะ ลงมือทำค่ะ แต่ใจร้อนไม่ได้ต้องใจเย็นนะคะ นะอสุรินราโหนะความมั่นคงผูกพันนี่ก็มั่นคงแล้วนะ กับการงานแต่ก็ยังอยากได้อยากมีอยากเป็นนะนะ อยากแล้วก็ต้องลงมือทำนะขยันค่ะ จินตนาการกว้างไกลนี้ฝันฟุ้งนะไม่ลงมือทำก็เป็นเพียง นามธรรมนะความฝันจะเป็นจริงก็ต้องลงมือนะก็เนี่ยมีความคิด ทำงานพิเศษนะคะผูกพัน กับสิ่ง ลี้ลับเล่นลับนะคะลาภผลเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงคิดและลงมือทำให้เป็นรูปเป็นร่างนะคะ ก็จะมีคู่ค้ามี เอฟ ซี นะคะมาสนับสนุนนะสนใจสายมูเตลู แข่งขันที่ใครแข่งขันที่ตนเองนะคะ ยศศักดิ์ตำแหน่งการงานนี้ มีหยินมีหยางมีหนักก็มีเบานะมั่นคงแล้วก็ พยายามที่ ขยัน หารักนะงานจินตนาการกว้างไกลเนี่ยมีประสบการณ์นะคะในเรื่องความรัก นะความรักรักใครๆนะตนเองนี่ก็ ด้วยความชำนาญเชี่ยวชาญนะในงานรักๆนะ อสุรินราหูพยามารผู้เรืองเดชนะอันนี้เชี่ยวชาญชำนาญด้านความรักนะคะ สนใจสายหมู่ก็ลงมือทำต่อไปค่ะ อ่ะเพื่อนๆที่มีงานแล้ว งานธุรกิจใกล้ๆงานออนไลน์สำเร็จแล้วค่ะที่จะลงมือทำนี่ก็ มัวแต่ส่องเพื่อนบ้านนะ ลงมือทำได้แล้วค่ะนะ ราหูอสุรินราหูย้ายตั้งแต่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อย่ามัวแต่จดจดจ้องจ้องส่องเพื่อนบ้านนะคะลงมือทำ กรรมปัจจุบันกรรมลองทำนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้ก็จะได้เริ่มต้น เริ่มต้นที่ก้าวแรกนะคะด้วยการลงมือทำให้จินตนาการ เป็นจริงค่ะก็จะได้เป็นงานที่รักอีกงานนะคะ อันนี้ก็งานเกี่ยวข้องกับ งานรุ่งเรืองก้าวหน้าแล้วนะ มีคู่ค้าแล้วค่ะงาน เดิมๆนะนี่ก็คิดจะลงมือทำก็เริ่มเลยค่ะ ยาวไปเลยค่ะหนึ่งปีตั้งแต่ราหูย้ายมาอยู่ในเรือนอริ การแข่งขันเริ่มที่ตนเองค่ะ นะการ เสี่ยงนะคะอยู่เบื้องหลังนะคะ งานเบื้องหลังค่ะ งานออนไลน์ ต่อกันที่เพื่อนๆกำลังหางานนะคะ เพื่อนๆที่กำลังหางานนะคะอีกสักระยะหนึ่งนะคะ การแข่งขันมีค่ะผู้คนก็ แข่งขันกันหางานนะ งานที่ มีเงินเดือนใช้ นะงานที่เป็นลูกจ้างเขา อีกนิดเดียวค่ะก็จะได้เริ่มต้นเดินทาง กับงานใหม่ๆการผจญภัยจะเริ่มต้นนะเป็นลูกจ้างเขา หรือถ้า ทำงานออนไลน์ก็ได้นะคะงานเสื้อผ้าหน้าผมนะงาน อาหารการกินได้ค่ะ ถ้าเป็นลูกจ้างเขาก็ยังมีโอกาสที่ตนเอง ก็ได้ มีประสบการณ์ที่มีอยู่แล้วนะคนที่แคล้วคล่องว่องไวค่ะกับการ ขยันขันแข็งในการเก็บออมเงินนะ คิดดีเข้าไว้ค่ะคิดแล้วลงมือทำนะขยายผลออกไปอันนี้โอกาสคนที่ หางานนี้จะได้งานนะคะ นะ เป็นปุตตะบริวารลูกจ้างเขานะก็จะมีการเงินรายได้มั่นคงนะคะ มีผู้สนับสนุน หรือถ้าจะทำงานพิเศษ หลักสูตรคอร์สระยะสั้นๆก็ ศึกษาให้ ตรงจุดตรงที่ตนเองรักชอบแล้วก็ ลงมือทำต่อไปนะต้องรู้ตนเองก่อนนะจะได้ไม่ ไม่เสียเสียการเงินและเสีย เวลานะเนาะอันนี้ก็คือการแข่งขันก็เริ่มที่ตนเองนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนขัดใจเย็นๆ อันนี้ก็ไปสนใจในสิ่งที่เพื่อนบ้าน แข่งขันทำนะตนเองก็ต้องใช้ระยะเวลานะไม่ว่าจะการงานหาการเงินหรือว่า หางานเป็นลูกจ้างเขานะคะถ้าใกล้ที่สุดใกล้ตัวนี้ก็คือ งานเกี่ยวข้องกับงานเสื้อผ้าหน้าผมงานอาหารการกินนะเกี่ยวข้องกับผู้คนสัญจรไปมานะเกี่ยวข้องกับแหล่งชุมชนนะคะตนเองก็ขยายผลออกไปยังไงก็ได้เจอคู่แข่งทางการค้านะคะ นะงานก็จะมีโอกาสได้เป็น ลูกจ้างเขาแล้วก็มีโอกาสทำงานพิเศษของตนเองค่ะ งานทันสมัยนะคะเอาใจวัยรุ่นนะ สำหรับเพื่อนๆที่ กำลังหา งานนะก็เริ่มต้นที่ตนเองก่อนก็ได้นะคะ งานแฟชั่นงานเอาใจวัยรุ่นนะคะ ตามติดตลาดทันสมัยค่ะ แนวโน้มค่ะ ก็จะมีลาภฝนลาภลอยฟุกลุกมานะคะติดต่อค้าขายนะต้องเป็นงานที่ คุ้นเคยงานที่รักลงตัวแล้วสมดุลลงตัวกับชีวิตแล้ว balance นะคะก็จะได้ สมดุลกับชีวิตนะยังไงก็มีการแข่งขันนะตนเองนี่รักในการแข่งขันนะตนเองนะไปเกี่ยวข้องกับอรินะไม่พ้นกับการแข่งขันนะแข่งขันที่ตนเองก่อนนะแล้วก็ไปแข่งขันกับเพื่อนบ้านนะรักในการแข่งขันค่ะ ทั้งเพื่อนที่มีงานแล้วและกำลังหางาน ไปทำในสิ่งเดียวกันนะกับเพื่อนบ้านนะก็มีการแข่งขันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าเราไม่ประมาทนี่ก็ มีโอกาสนะประสบความสำเร็จการเงินจากงานประจำงานรูทีนค่ะ งานใช้สติปัญญาความสามารถอ่ะ นะ งานนี้แหละค่ะงานสายหมู่มูเตลูงานสัตว์เก่าแก่เล่นลับลี้ลับนะ มีบุญเก่าค่ะรุ่งเรืองสดใสนะมีอารมณ์ไหวเป็นดาราศิลปินนะ บุคลิกสวยหล่อนะคะ ก็ได้ทำในสิ่งใหม่ๆนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนค่ะอย่าเพิ่งรีบร้อนนะอ่าอะไรใดๆยังไม่เท่า ผลบุญทำกรรมแต่งตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติชาตินะคะสิ่งที่ปรารถนานะการเงินจากสติปัญญาถ้าจะได้ก็ต้องลงมือทำนะคะอ่ะอยากเป็นยูทูบเบอร์ก็ต้องลงมือเฮ็ดนะคะ นะ อันนี้โอกาสมาแล้วนะคะ นะตนเองค่ะไปเกี่ยวข้องกับการแข่งขันที่ตนเองใช้สติปัญญาสุขุมรอบคอบประสบการณ์ที่ผ่านมาการเป็นผู้ใหญ่นะคะได้ศึกษาเรียนรู้นะ การมีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนนะคะการเงินมาได้แบบเล็กๆผสมน้อยไม่ได้เยอะค่ะงานบุญค่ะ ที่มั่นคงอยู่แล้วแข่งขันกับเพื่อนบ้านรักในการแข่งขันนะคะก็ ต้องใช้ประสบการณ์ความเป็นผู้ใหญ่นะสุขุมรอบคอบงานรูทีนงานประจำที่มีมั่นคงแล้วอันนี้ก็ไปทางสายหมู่ได้เป็นครูบาอาจารย์นะคะงานสอน งานนี้มีมีบุญเก่านะคะบุญบารมีเก่ารุ่งเรืองนะอันนี้ก็ ก็ได้พบกับนารีอุปถัมภ์นะ มีจินตนาการนะคะเหรียญก็มีสองด้านมีข้างขึ้นก็มีข้างแรมนะคะ ได้ทำในการงานที่เกี่ยวข้องกับจินตนาการนะคนอ่อนไหวและไหวหวั่นยินดีรับใช้ในงานบริการนะอ่อนไหวกับการ แข่งขันมากนะนี่ก็ อย่าไปนะเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านนะแข่งที่ตนเองก่อนนะคะตนเองนี่โอกาสสำเร็จเพราะว่าบุญทำกรรมแต่งนะคะปลูกอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นนะคะ ก็ลงมือทำอย่างเดียวเท่านั้นนะคะสิ้นสุดการรอคอยมันถือศีลปฏิบัติธรรมทำสมาธินะคะ นำประสบการณ์ของตนเองนะคะ ก็จะได้มีการงานที่สดใสนะคะ ยินหยางนะคะมีทั้งหนักและทั้งเบานะคะงานนี้ก็จะมั่นคงกับการต่อสู้แข่งขันที่ตนเองนะคะจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ก็เริ่มที่ตนเองนะคะ อยู่ห่างไกลจากผู้คนแล้วมา ศึกษาเรียนรู้ในวิชาที่ได้ ทำบุญนะเพิ่มบารมีต่อไปนะจากชาตินี้ถึงชาติหน้านะคะ นะ เรามีเผ่าพันธุ์กรรมของตัวเราเองนะไม่ใช่ที่ใครนะปรารถนาสิ่งใด ลงมือทำ โอกาสมาแล้วค่ะนะ เลือดลมแข็งขันขยันนะก็ได้ทำงานงานเกี่ยวข้องกับวิทยากรสมัยใหม่งานเกี่ยวข้องกับ ครูบาอาจารย์นะเกี่ยวข้องกับหมอยาแพทย์นะ ทำเกี่ยวข้องกับอาหารการกินนะคะ งานนี้ก็อยู่ในระเบียบวินัยประเพณีนะคะอยู่ทางสายกลางนะไม่สุดโต่งนะโอกาสก็จะ ได้เริ่มนะใช้เวลา นะพฤหัสย้ายไปอยู่ในเรือนปุตตะนะการลงทุนที่เริ่มสร้างสรรค์การเปลี่ยนแปลงนะก็เริ่มต้นได้ก็จะ มี ผู้มาสนับสนุนนะงานออนไลน์งานทางไกลงานสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ ตนเองนะก็จะได้พบกับ พระพฤหัสสติปัญญานะการเงินนะได้มาพอเพียงนะคะไม่ได้เยอะค่ะงานบุญนะการเงินกับการลงทุนใหม่ๆ ฮิวลิงเยียวยารักษาใจตนเองนะคะไม่มีใครกินยาแทนเรานะ โปรยสิ่งเก่าๆไหลออกสู่แม่น้ำนะคะ คิดดี นะคะนะความคิด ให้ลาภพูดดีนะคำพูดดีก็ให้ลาภแข่งขันที่ตนเองแล้วก็ทำดีทำดีแล้วย่อมได้ดีแน่นอน Friendship set on fire ค่ะ Forget me not อย่าลืมฉันนะคะ นะ มิตรภาพกับเพื่อนบ้าน ก็ เป็นญาติมิตรบริวารกันแล้วนะเนี่ย อืมไม่ได้เป็น อะไรที่มากน้อยไปกว่า เป็นมิตรนะคะนะสัจจะนะคะมั่นคงเข้มแข็งเลยค่ะมี สิ่งเก่าๆต่อเนื่องกันมาถึงปัจจุบัน ให้ เป็นผู้ชี้แนะแนวทางนะคะนะไปพบกับผู้ใหญ่นะคะอันนี้มีปัญหากับผู้ใหญ่นะครูบาอาจารย์ค่ะก็ เป็นผู้ชี้แนะนำนะคะนะเป็นผู้นำทางก็ได้ทำความดี นะ ก็ strength ค่ะแข็งแกร่งค่ะ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านมาหลายฤดูเหมันที่ผ่านไปนะอย่าให้วันเวลาที่ประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้ที่เข้มแข็ง ทั้งกายจิตและวิญญาณนะอันนี้ผู้ใหญ่มาเพื่ออะไรนะก็มาให้ได้ตนเองได้เรียนรู้เป็นประสบการณ์นะได้ศึกษา เป็นผู้สนับสนุนมีกองเชียร์นะคะเจอ ครูบาอาจารย์ที่ดีแล้วก็ตนเองก็จะได้เป็นเช่นนั้นแหละ เป็นกำลังใจให้นะคะ สุขสันต์วันแรงงานค่ะ